A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
តែពួកយើងមកដល់ភ្លាមពួកយើងនាំគ្នារាប់កាឡុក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 
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
สีบอนใจតែស៊ីទៅស៊ីបនចេះតែស៊ីទៅស្រី
ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างผัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไร
អ្នកណាសើចអ្នកណាយំអ្នកណាមើលងាយយើងកុំយកទុកក្នុងចិត្តកុំខ្វល់នឹង
No, God! No, God, please, no! No! No!
บ่แม่นมาวัดละกะบ่ได้ใจนางหวานแหลงดังกะดักใจนางไว้บ่ได้
ឬមួយក៏ពេលនេះរូបអូនមានគេហើយនឹកណាស់អូនហើយក៏ធ្វើមិនដេចឡើយបានជួបទៅ
Aku baru mandi tak
កុំ
ឥឡូវភូមិនេះគេរំតែអញ្ចឹងកតាទីងទីងកតា
เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอย่างไรให้ชีวิตปังๆประสบความสำเร็จ เลี้ยงแบบนี้ไง ให้เสื้อผ้าดีๆให้เขาใส่ เลือกอาหารดีๆให้เขาทาน เมื่อเขามีความสุขชีวิตคุณก็จะมีความสุขมีเวลาโฟกัสงานมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จดังหมายในทุกด้าน น้องหมาน้องแมวคือลูกเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา เราไม่ควรให้อาหารและเสื้อผ้าเลวร้ายคุณภาพไม่ดี ทางเรามีอาหารและเสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวที่มีคุณภาพสูง และเหมาะสมกับลูกๆของคุณ เพื่อให้ลูกๆของคุณได้รับประโยชน์ ด้านสุขภาพและความสวยงามสะดวกสบาย ขนน้องก็จะไม่หลุดร่วงบ่อยๆ เพราะเป็นชุดกันขน ซื้อทันทีและให้ลูกเราได้รับความสุขอย่างแท้จริง ถ้ารักน้องและรักตัวเองสั่งซื้อให้น้องเลยด่วนๆ น้องๆมีความสุขชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จ มันคือเรื่องของบุญและการกระทำกรรมดีต่อลูกของคุณ เมื่อจัดให้ลูกๆคุณแล้วอย่าลืมพาน้องไปเที่ยวจันทบุรีด้วยนะจ๊ะ